สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรพรกล้าสู้ วันนี้จะมาท่องสูตรเคมี แมนอมิเตอร์ P แก๊สเท่ากับ P A T M P แก๊สเท่ากับ P A T M บวก H P แก๊สเท่ากับ P A T M ลบ H กฎของบอยล์ P หนึ่ง V หนึ่ง เท่ากับ P สอง V สอง กฎของชาร์ล V หนึ่ง ส่วน T หนึ่ง เท่ากับ V สอง ส่วน T สอง กฎของเกย์-ลูแซก P หนึ่ง ส่วน T หนึ่ง เท่ากับ P สอง ส่วน T สอง กฎรวมแก๊ส P หนึ่ง V หนึ่ง ส่วน T หนึ่ง เท่ากับ P สอง V สอง ส่วน T สอง กฎของอาโวกาโด V หนึ่ง ส่วน N หนึ่ง เท่ากับ V สอง ส่วน N สอง แก๊สในอุดมคติ P V เท่ากับ N R T กฎความดันย่อยของดอลตัน P total เท่ากับ P หนึ่ง บวก P สอง บวกจุดจุดจุดบวก P I P total เท่ากับ N total R T ส่วน V P I เท่ากับ N I ส่วน N total P total P I เท่ากับ X I P total กฎการแพร่ของแกรแฮม R หนึ่ง ส่วน R สอง เท่ากับ รูท M สอง ส่วน M หนึ่ง R หนึ่ง ส่วน R สอง เท่ากับ รูท D สอง ส่วน D หนึ่ง